หล่อเนี่ยเอาไว้ท้ายเลย คนดีรองลงมานะ ที่หนึ่งขอรวยแล้วกัน
นั่นไง สุดท้ายเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญจริงๆ
แต่ในกรณีพี่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ พี่จีบใครก็ได้
เพราะ
หน้าพี่เหมือนคนรวยว่ะ
รวยปลอมๆไม่เอาดิ มันต้องรวยจริงๆสิวะ
นี่ ยายคุณนายหมอทำไมแกไม่ไปทำร้านฉันวะ
เอาหน้าอย่าบ่นนะฉันก็มีเหตุผลของฉันแหละ
แล้วเรื่องหลังแต่งงานเป็นไงมั่งฮะ
ดี ฟินเขาไม่เจ้าชู้เลย
เอาจริงๆ
ฉันก็ไม่ค่อยอยากพูดหรอกแก
ไม่เป็นไร
หนักเลยว่ะ หลังๆฟินเขาเครียดมากเลยอ่ะเขาอยากหาเงินให้ได้เยอะๆจนบางทีมันมาเป็นแรงบีบทำให้ชีวิตมันตึงเกินไปอ่ะ แกเข้าใจปะ ฉันว่านะเขาคงอยากจะเป็นผู้นำที่ดีที่แบบว่าหาเงินให้ได้เยอะๆที่จะมาดูแลฉันเป็นอย่างดีอ่ะ แต่บางทีการเป็นผู้ตามที่ดีอ่ะมันก็เครียดนะเว้ย แกเคยเป็นไหม ที่ไม่กล้าอยากอ่ะอยาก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 อะไรก็ไม่กล้าขนาดอยากยังไม่กล้าเลยอ่ะโอ้ยจะบ้าตายอ่ะ นี่แกรู้ไหมจนวันนี้ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะได้ไปฮันนีมูนหรือเปล่าอ่ะ
นางดี้ ไหนแกบอกไม่อยากเล่าไงวะ
แต่แกคิดว่าฉันอยากทำได้จริงเหรอ
อ้าวอีนี่
คะ
ร้านเรามีทำเล็บด้วยนะครับ นี่ครับ นำบัตรที่ร้านครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่สบายเหรอครับ
สงสัยจะเป็นหวัดนะคะ
อ๋อเป็นหวัด หาหมอไหมครับถ้าปล่อยไว้เป็นนานๆเนี่ยไม่ดีนะครับ ขับรถมาหรือเปล่าครับถ้าไม่ได้ขับรถมาเนี่ยผมไปส่งได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะบะหมี่เกรงใจ
บะหมี่ชื่อน่ากินจังเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้รถมาเนี่ยผมไปส่งได้จริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะบะหมี่เกรงใจ
ขนมได้แล้วค่ะ <laughs> นี่คุณมันจีบนะคะนี่มันจีบยังไงรู้ไหมมันจีบแบบเทวดาจีบเจ้าหญิง ตอนนี้เราไอนะคะก็บอกว่าจะพาเราไปหาหมอฮะ เราเป็นแฟนกันก่อนนะกระแอมนิดนึงเนี่ยมันบอกว่าตอแหลค่ะ
เซ็งเลยแบบนี้ จบเลย
จริงเหรอคะพี่
จริงครับ มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับเทวดาผมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละมีรักมีเบื่อก็แบบนี้ครับแล้วน้องครับเป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นเจ้าหญิง
บะหมี่เป็นซาตานนะคะ
ฮะ
เอาแล้วเอาแล้วเอา
พี่เป็นดีเจเหรอคะ
ดูได้ไงครับ
ก็พี่ห้อยสร้อยซะขนาดนั้นนะคะ
ครับดีเจครับ
แล้วในเนี้ยมีเบอร์พี่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ไม่มีครับ อันนี้มีครับ
บะหมี่มีแฟนแล้วนะคะ
นั่นคงไม่ใช่ปัญหาครับ
บ้า
ความรักของผู้ชายกับผู้หญิงมันเริ่มอย่างนี้เหรอวะ
ยังไม่มีใครพูดเรื่องความรักเลยนะเว้ย
ไม่คิดงี้เหรอ มึงคิดได้แค่นี้เหรอ
มึงอย่าคิดมากเกินไปบางเรื่องในคิดน้อยๆก็ได้นะเว้ยปล่อยให้อารมณ์มันพัดพาไปบ้างก็ได้
พัดพาไป
เออ
โลกแม่งเปลี่ยนไปแล้วจริงๆว่ะ
เก็บกระเป๋าไปอยู่โลกอื่นเลยไป เอาอะไร
แช่ง ขอให้แกไม่เจอผู้หญิงดี
ไม่เป็นไร ไม่เน้นคุณภาพเว้ยเน้นปริมาณ
ๆนะ
เฮ้ย ถ้าไม่ลงตัว จะหลับได้ไหมเนี่ย ท่านี้ลงตัว อืม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอเชิญพบกับรายการ Today News นั่นเองนะฮะจาก Active 99 นั่นเองครับ
ผมดีเจบัมครับ
และแน่นอนครับผม DJ Big ครับ
ดีเจพี่วิกเป็นหัวหน้าดีเจน้องบัมแต่ท่านผู้ฟังไม่ต้องกลัวนะครับสักวันหนึ่งดีเจบัมจะเจริญเติบโตและเป็นหัวหน้าดีเจบิ๊กให้ได้ครับท่านใดที่ทะเยอทะยานและมักอยากใฝ่สูงเหมือนกับดีเจบัมสิ่งที่คุณจะทำได้ตอนนี้คือ รับรู้เรื่องเศรษฐกิจรอบโลกครับ
ครับคุณผู้ฟังครับตอนนี้ถ้าเกิดพร้อมแล้วลุย เอาละตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันแบบยาวๆนะครับผมกับตลาดหุ้นก่อนดีกว่าครับ เริ่มต้นขึ้นกับตลาดหุ้นณกรุงโตเกียวดัชนีนิเกอิ ปิดตลาดการซื้อขายภาคเช้าวันนี้อยู่ที่ระดับ 8,597.70 นะครับปรับเพิ่มขึ้น 26.30 จุดนะครับหรือคิดเป็น 0.31%
เอาละครับผมดัชนีหุ้นห่างเสงตลาดหุ้นนะครับฮ่องกงปิดตลาดในวันนี้333จุดหรือ 7.7% สาเหตุนะครับปัจจัยมาจากนักลงทุนเทขายเพราะวิกฤตน้ำท่วมครับ
แล้วมาต่อกันเลยดีกว่านะครับกับราคาน้ำมันวันนี้ ราคาน้ำมันดิบที่ดูไบวันนี้กับตลาดสิงคโปร์ ปรับตัวลดลงฮะ 4.18 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
เอาละครับผมมาถึงเรื่องพยากรณ์อากาศกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมภาคเหนือฝนตกหนัก ภาคกลางฝนตกหนักหนัก ส่วนภาคใต้ครับฝนตกไม่หยุดครับจบการรายงานพยากรณ์อากาศครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังครับและตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายๆของรายการของเราแล้วนะครับนี่คือข่าวเศรษฐกิจของวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับกับ DJ Big Bump และแน่นอนครับช่วงต่อไปจะอยู่กับรายการเสียงหล่อขอคู่และตอนนี้ DJ เจษก็มาเรียบร้อยแล้วด้วยทักทายหน่อยดีกว่านะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังผมดีเจเจษครับ
อุ้ย เป็นไร โทรหาใครเนี่ย จะใครล่ะ แม่งโทรไปไม่รับสายโทรไป5 missed call แล้ว อ้าวเฮ้ยนั่นไงเขาโทรมาแล้วอ่ะแกไปตัดสายเขาทิ้งทำไมวะ ฉันโทรไป5สายเจก่อนจะรับได้มันต้องโทรกลับมาอย่างต่ำ6สาย โอ้โห